สวัสดีครับรบกวนพี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับว่าพี่ชื่ออะไรแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ครับก็ ผมก็ชื่ออั้นนะครับ ตอนนี้ทำงาน เป็นแบบฟรีแลนซ์ดีกว่าฟรีแลนซ์ก็คือทำรถอยู่ที่บ้าน แล้วก็ยังเป็น advisor ให้กับบริษัทมอเตอร์ไซค์2ยี่ห้อ ครับ
รบกวนพี่แนะนำรถคันนี้หน่อยครับว่าเป็นรุ่นอะไรยังไง
ไอ้รถคันนี้ก็จะเป็นTriumph นะครับThruxton R เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี
ทำไมพี่ถึงเอา รถทรงเนี้ยครับมาทำแรงมาใส่ supercharge ครับ
จริงๆแล้วตัวเนี้ยรถ Thruxton เนี่ยจริงๆมันเป็นรถที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นรถ caferacer อยู่แล้ว มันเป็นรถแรงในตระกูลของ Bonneville อยู่แล้ว Bonneville จะมี 3 รุ่นนะครับ ก็คือมี Thruxton มี T100 T120 แล้วก็เป็น Scrambler นะครับคลาสสิกแต่รุ่นนี้ก็จะมีเพิ่มมาอีกรุ่นนึงก็เป็น Bobber มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องยนต์บล็อก Bonneville นะครับ
แล้วคันนี้ครับที่ทำมาครับคุณพี่จะเอาไว้แบบลงสนามหรือว่าเอาไว้ขี่สนุกสนุกเฉยๆครับ
จริงๆอ่ะคันนี้ผมทำมาตั้งแต่ปี 2018 แล้ว
อืม
แล้วก็มันก็เคยเอาไปแข่งไปเล่นอะไรบ้าง แต่เผอิญจริงๆ ตอนเนี้ยคันนี้มีคนมาขอซื้อไปแล้ว <laughs> ตั้งแต่ปี 2019-20 ประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็ยังเอามาทำกับผมอยู่ตลอด เราก็ดูแล เพราะว่าตอนนี้ที่เห็นก็ไม่น่าจะเห็นมีใครทำ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแพงนะ คือมันมาจากเมืองนอกครับ
ใช่
ไอเราสร้างเองไหมไม่ได้สร้างเอง แต่ว่าเราต้องมา setting เองเราปรับจูนเองทำท่ออินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคุณพี่ถึงเอารถคลาสสิกอะครับมาทำเป็นรถแรงใส่ supercharge เนี่ยครับ
จริงๆแล้วอ่ะรถคันนี้จริงๆเป็นรถคลาสสิกก็จริง Triumph ทำมาก็คือเป็นรถแรงนะคันนี้เห็นเป็นรถลุงๆอย่างเงี้ยม้ามันก็ 95 96 แรงม้านะเดิมๆอ่ะ แต่คันนี้พอใส่ supercharge ไปก็ประมาณ 140 กว่าม้า ซึ่งจริงๆมันเป็นรถซิ่งสมัยก่อนนะคือ caferacer เนี่ยจริงๆมันถามว่าเราอาจจะเคยเห็นพวก KOKR ถ้ารถเล็กนะถ้าเป็นรถใหญ่เห็น Panigale เห็นอะไรเงี้ยจริงๆอันเนี้ยมันคือต้นตำรับของรถแข่งเขาถึงเรียกว่า caferacer เมื่อก่อนก็จะเป็นรถทรงเนี้ยแต่นี่เขาเอามาทำเหมือน reunion re ใหม่ว่าให้มันเป็นทรงแต่เป็นรถใหม่นะปีรถนี้ปี 2016 รุ่นแรกที่มันออกมาก็คือปี 2016
ความเร็วที่ทำได้ประมาณเท่าไหร่
จริงๆคันนี้เดิมๆมันก็220ก็วิ่งได้นะครับ200 220ประมาณเนี้ยแต่ใส่ supercharge ไปแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เร็วขึ้นขนาดนั้นอาจจะประมาณ 24 แต่ว่าอัตราเร่งมันอ่ะดีขึ้น torque มันมากขึ้น
แล้วทำไมคุณพี่ถึงเลือกเอามาใส่ supercharge ครับหรือว่าทำไมไม่ใส่เป็นเทอร์โบแทนอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วอ่ะ supercharge เนี่ยที่เอามาใส่ก็เพราะว่ามันเป็นชุด kit มาจากเมืองนอกอยู่แล้ว แล้วเราก็ต้องมาปรับแต่งข้างใน นะครับส่วนทำไมถึงไม่ใส่เทอร์โบเนี่ยเพราะว่าเทอร์โบเนี่ยถ้าทำเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดนึง เนื่องจากว่าเทอร์โบเนี่ยมันต้องใช้ไอเสียไปปั่น turbine ข้างไอเสียใช่ไหมครับบางทีเครื่องยนต์ 1,200 เนี่ยพอเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยไอ้ที่ท่อทางที่มันจะต้องตีท่อไปปั่นเทอร์โบเนี่ยมันไม่ค่อยมีถามว่าทำได้ไหมมันอาจจะเลี้ยวไม่ได้เทอร์โบอาจจะใหญ่แต่จริงๆที่เมืองนอกเขาคิดมาแล้วว่า supercharge มันดีตรงไหนมันก็คือว่ามันก็ต่อสายพานขึ้นมาต่อจากแกนข้อเหวี่ยงใช่ไหมครับแล้วก็มาปั่นแล้วเขาคำนวณรอบโดยการ พูเล่ข้างล่างข้างบนเป็นอัตราทดอัตราทดอันนี้มันจะทำให้สมมติว่าเครื่องยนต์หมุน1,000 รอบข้างบนเทอร์โบอาจจะหมุน 3,000 รอบซึ่งเขาคำนวณมาแล้วว่าอากาศมันอัดเข้ากับขนาดนี้น่าจะพอดีถ้าเกิดเราอัดมากๆอ่ะฝากระโดดครับ
ราคา supercharge ครับอยู่ประมาณเท่าไหร่
ราคา supercharge เนี่ยณตอนนั้นน่ะเพราะของที่สั่งมาจากเมืองนอกเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าบาทบางทีของมันมาบางอย่างเราก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าบางอย่างมันไม่สวยไม่ถูกใจเราก็มาปรับใส่เพิ่มพวกโบ off อะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนวัด boost มันก็ไม่มีมาให้เราก็ซื้อมาเพิ่มอะไรเงี้ยครับเพราะบางอย่างมันก็ไม่ได้ให้แล้วมากแล้วก็นะมันก็ให้กล่อง power commander กล่องจูนมาด้วยมันมีรู้สึกเซตมันก็จะมีชุด supercharge ตรงนี้ไอเนี่ยถังพักนี่ก็มาทำต่างหากเพราะว่าถังระบายน้ำมันเลี้ยงแกนนะครับเลี้ยงแกนเทอร์โบแล้วก็ส่วนหม้อกงหม้อกรองอะไรเงี้ยและอันนี้จริงๆก็เปลือยได้นะแต่ว่าใส่ให้มันดูครบๆคิดว่ามันสวยกว่าดูไม่โล่งไปเสียงมันก็ติดเครื่องเดินเบาเรียบร้อยนะไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าเกิดเร่งมันก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวรบกวนพี่ช่วยแนะนำรถหน่อยครับว่าพี่แต่งอะไรไปบ้าง
จริงๆคันนี้เดิมๆอ่ะมันจะไม่มีโม่งแต่โม่งนี่คือเป็นโม่งของศูนย์อยู่แล้วเป็นของแต่งของศูนย์แล้วรถคันนี้จริงๆแล้วสีเขียวเนี่ยไม่มีสีเขียวแบบนี้นะมันจะเป็นเขียวอีกแบบหนึ่งคือคันนี้ผมทำก่อนที่สีเขียวจะออกมา <laughs> สีเขียวนี่เป็นสีเขียวของตัว Thruxton รุ่นเก่าก็เลยซื้อโม่งซื้ออะไรมาแล้วก็ทำสีเขียวแล้วก็ supercharge ใช่ไหมครับ supercharge จริงๆอ่ะข้างในมันมีเยอะนะลูกสูบก็ต้องเปลี่ยนลดกำลังอัดเพราะว่าถ้าใช้ลูกสูบเดิมไปลูกแตกแน่นอนแต่คันนี้เครื่องอ่ะ cam เดิมเปลี่ยนหัวฉีดจูนกล่องให้ส่วนผสมมันนะครับให้มันลงตัวไม่ใช่ว่าอัดแต่อากาศอย่างเดียวเงี้ยน้ำมันบางไปมันก็พังใช่ไหมแล้วก็ส่วนอย่างอื่นก็คือท่อไอเสียต้องตีใหม่เพราะว่ามันติดท่อไอเสียนี่ก็ทำเองครับจริงๆจะไปทำ ceramic coat ยังไม่ได้ทำก็คือขายไปแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำไม่งั้นก็พ่นสีดำเป็น ceramic coat อะไรเงี้ยครับแล้วก็ ระบบเบรกครับเบรกก็พยายามเอาของแต่ง Roland Sands นะครับแบบของฮาร์เลย์อะไรเงี้ยมาใส่บ้างให้มันดูคลาสสิกหน่อยพวกปั๊มเบรกมือคลัตช์เงี้ยเป็นของ Roland Sands ของอเมริกาส่วนเบรกข้างล่างก็จริงๆ Roland Sands มันไม่มีแคลิเปอร์ล่างไงถ้ามันมีจะใส่ Roland Sands ทั้งชุดแล้วที่เป็น radial mount แบบเนี้ยแต่ตอนนี้ก็เลยว่าดูแล้วมัน match กันก็น่าจะเป็น Brembo Cafe มันก็ดูคลาสสิกไง Brembo ตัวนี้มันไม่ใช่ซิ่งมากไงแล้วก็ล้อก็เป็นของอเมริกาเป็นของแคนยอนเป็นงาน CNC ค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็นในเมืองไทยจริงๆรถคันนี้รถคลาสสิกเป็นล้อซี่ลวดนะก็เบื่อก็เลยอยากใส่ล้อแม็กแล้วก็จานเบรกก็เป็นของ Galfer นะครับส่วนอย่างอื่นก็ทำสี powder coat ตรงสเตอร์ก็สร้างแต่คันนี้ไฟเฟยอะไรไม่ได้ใส่เท่าไหร่มีใส่ไฟท้ายอันเดียวก็คือเอาไฟเลี้ยวของ Rizoma มาแปลงเป็นไฟท้ายแหละส่วนมากก็จะเป็นเก็บเรื่องสีเรื่องอะไรครับแล้วก็ใส่กันสะบัด Öhlins คันนี้ก็ทรงก็มันจะประมาณเดิมๆ
ทำไมถึงเลือกใส่ยางของ Pirelli ครับ
ยาง Pirelli ครับจริงๆตอนแรกอะใส่ตั้งแต่ออกแล้วใส่ตั้งแต่ออกรถเพราะจริงๆอะเดิมๆของ Thruxton เนี่ยมันก็ใส่ยาง Pirelli อยู่แล้วครับยางติดรถนะแต่อันเนี้ยเนื่องจากเป็นรถออกค่อนข้างสปอร์ตหน่อยก็เลยใส่ยางลายให้มันดูสปอร์ตหน่อยตอนแรกมันใส่สายฟ้ามาสายฟ้านี่ใส่เป็น SC2 ด้วยแล้วตอนนี้ SC2 มันหาไม่ค่อยมีและอย่างมันไปวิ่งบนท้องถนนไม่ดีมันสึกครับอันนั้นเป็นยางแข่งก็เลยมาใส่ Rosso 4เพิ่งเป็นตัวใหม่ก็ทรงยางอะไรเงี้ยพวก Crown R มันก็ดูสปอร์ตและอย่างมันเข้ากับล้อแม็กด้วย ถ้าเกิดพูดถึงราคาเนี่ยคันนี้มันทะลุล้านอยู่แล้วแหละรวมรถนะเพราะรถมันก็ประมาณ 600,000 ตอนนั้นมัน 620,000 มั้งของพวกนี้ถ้าคนเล่นเขาก็น่าจะรู้แล้วว่ามันก็น่าจะประมาณทะลุล้านไปแล้วแต่รถมันตอนนี้ราคามือสองมันไม่มีค่า <laughs> แต่ว่าถ้าเขาคนเห็นว่ามันมีค่ามันก็คือจะมีค่า <laughs> อยู่ที่คนชอบนะ
ถ้าใครสนใจที่แบบอยากจะเอารถตัวเองมาทำ supercharge อย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับดีกว่าเพราะว่า Facebook ก็เล่นแต่ไม่ได้เล่นแบบโฆษณาพวกนี้ไม่มีเพจไม่มีอะไรเพราะว่าทำเป็นเหมือนงานอดิเรกจริงๆผมก็ไม่มีเพจไม่มีอะไรคือส่วนมากเป็นลูกค้าที่เพื่อนกัน ทำส่งกันมาเรื่อยๆ
ถ้าคนภายนอกสนใจนี่สามารถให้คุณพี่แบบ modify หรือแบบแต่งได้ใช่ไหมครับ
ก็ได้ครับต้องคุยกันเพราะจริงๆแล้วผมก็ทำงานแบบจะเธอก็ประจำไหมผมไม่ได้ทำงานประจำผมเป็น advisor ของบริษัทมอเตอร์ไซค์2ยี่ห้อเนี่ยบางทีเราก็หรือถ้าแบบเร่งๆเนี่ยเราก็ไม่ไหวใช่ไหม
รบกวนพี่ฝากอะไรถึงคนที่แบบชอบในการแต่งรถชอบทำรถแรงๆบ้างครับว่ามีอะไรที่ต้องรู้บ้างความปลอดภัยหรืออะไรพวกนี้
จริงๆแล้วรถแรงๆเนี่ยมันก็ไม่ควรวิ่งบนท้องถนนอยู่แล้วนะคันนี้ก็ไม่ได้วิ่งนะไม่ค่อยได้วิ่งขี่เล่นธรรมดาแต่ว่าบนท้องถนนก็ไม่ควรจะไปเพราะว่าหนึ่งบางทียางอ่ะถ้าเราใส่ยาง slick เงี้ยแล้วไปขี่บนท้องถนนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ละมันก็อันตรายแล้วใช่ไหมและอย่างนึงคนอื่นบางทีเขาขี่รถไม่ได้เก่งอ่ะแล้วเราไปขี่เร็วๆอ่ะมันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ไม่ใช่ว่าคนอื่นขี่เราไม่เก่งนะสังเกตในรถชนอ่ะมันจะไม่ใช่คนเก่งกับคนเก่งนะมันจะเป็นคนเก่งกับคนไม่เก่งชนกันสังเกตเลย ก็เลยว่าบางทีเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเขาขับรถปกติเราจะเป็นยอดมนุษย์เราก็ไปในสนามเพราะคันนี้ก็ไปแข่งในสนามมาหลายครั้งเหมือนกันก็เดี๋ยวยังไงก็ฝาก ติดตามรถคันนี้นะครับในเพจของ Superbike Thailand ด้วยนะครับขอบคุณครับ